อันนี้เป็นการทำขนมเบื้อง สูตรเจ๊กิมกิมกิมจิ ตอนนี้เจ๊กิมจิกำลังแสดงฝีมือการทำขนมเบื้องไทยโบราณ แต่อุปกรณ์ชักจะไม่ใช่โบราณแล้ว มันชักจะเป็นไฮเทคไปซะหน่อยตรงที่เตาแก๊ส
โอ้ย สูตรของตะเปียกับเยรุน
สูตรตะเปียเยรุน แล้วก็ รักษา วัฒนธรรมสืบต่อมาสืบสาน ปณิธาน จากเจกิมจิ เจกิมจินี่ก็เป็นญาติๆกับเจกิมจวย ดู ดูนี่เจกิมจิแสดงฝีมือทำมาตั้งแต่สองทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วเจกิมจิ โอ
อืม้สองทุ่มเหรอ
เสียงกินกลับแกบๆเลย
หวานกรอบอร่อย
เจกิมจิ เหือแตกเหือแตนเลยเจ๊กิมจิ
กรอบมาก
อืม อร่อยเจ๊กิมจิบอกสูตรนี้สูตร ต้นตระกูลดั้งเดิมเลย อ๋ออร่อยมาก
กรอบชาเลย แต่น้ำตาลเราไม่ทำน้ำตาลครีมนะ
อืม
ใช้น้ำตาลสูตรดั้งเดิม วันนี้ไม่มีมะพร้าว ปกติต้องใส่มะพร้าวด้วย อันนี้จะเป็นไส้หวานนะคะ ฝอยทอง ไส้ฝอยทองก็เรียกไส้หวาน
เออยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองชิมไส้เค็มเลยเนี่ย
ไส้เค็มยังไม่ได้ทำเลย
เออเดี๋ยววันงานต้องทำไส้เค็มไหมนะ ไส้ทำให้อร่อยเลย
กระทะมันคอยจะติด เราก็ต้องทา เช็ดให้มันร่อน รู้สึกว่าไฟจะอ่อนไป
นี่ขนาดไฟติดแถวเดียวนะเนี่ย ถ้าไฟติดสองแถวแล้วเจ๊กิมจิเล่นถ้าหมดไปแล้วแป้ง
ไฟมันโดนพัดลม พอเราเลงแป้งเสร็จ แป้งเริ่มเหลือง แล้วก็ทา น้ำตาลเพิ่มความหวาน น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลอย่างดี หอม อร่อย ใส่ไส้ฝอยทอง ฝอยทองนี่ก็ทำเองนะคะ ใส่พอประมาณมากไปก็จะหวานไม่อร่อย ต้องให้พอดีพอดี พอขนมเหลืองสุกแล้วเราก็แตะขึ้น ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ สวยงาม ไฟเริ่มสงบ
ไม่ไหวแล้ว ชิมไม่ไหวแล้ว อิ่มก็ไอใส่ไข่ แย่เลย
กรอบอร่อย นี่ถ้าไม่กินใส่ไข่เธอกินหมดถาดเลยมั้ง
น่ากลัว รถใส่ไข่เขาไปอยู่เลยอะ